ท,ท่านสมาชิกทุกท่านคำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางหวยฮานอยเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิทญานในการรับชมฮานอยประกอบด้วยพิเศษปกติและ v i p เป็นของประจำวันนี้นะคะดูบันที่ตามเลยคะ่ะตัวนี้จะเป็นเลขเด่นประจำวันนะคะซึ่ง3ตัวเด่นจะอยู่แนวตั้งนะคะดูลักษณะแนวตั้งและก็ จับคู่ใส่เลขที่เหลือค่ะนี้มาดูวิธีการบูชาทูปไอ้ไขวัดเจดีนะคะจะต้องจุดทูปก่อน3ดอกนะคะท่องนโมตสสะภควโตะระหะตัว,ตวส,สัมมาสัมพุทธสสะจบ3ามรอบก่อนนะคะต่อไปเรามาดูลักษณะทูปที่มีให้บูชานะคะมีทูปไอ้ไขมีการปลูกเสกแล้วนะคะตรงนี้ มีทูปรุ่นพญานาคก้าเสียนนะคะแล้วก็มีทูปแม่น้ำหนึ่งนะคะของปู่แม่น้ำหนึ่งนะคะตรงนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะตามเบอร์ไลน์ไอดที่ให้ไว้ข้างบนนะคะแล้วก็จะเป็นรีวิวต่างๆใครที่อยากบูชาทูปไอ้ไข่บูชาทูปพญานาคบูชาทูปปู่แม่น้ำหนึ่งสามารถติดต่อเข้ามาที่ไลน์ไอ มีคำว่า add ด้วยนะคะ add 183 e l f b a หรือจะสมัครเข้าในกลุ่มไล n e ก็ได้นะคะมีกลุ่ม V I P และกลุ่ม Super V I P ตอนนี้เปิดอยู่2กลุ่มนะคะลักษณะก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะอยากทราบรายละเอียดก็ติดต่อเข้ามาที่ line id add 183 e l f b a นะคะ ต่อไปเราจะมาดูตัวเลขกันว่ามีอะไรบ้างนะคะซึ่งจะเป็นชุดคัดเด่นนะคะออกมาทั้งหมด10ชุดก็ดูตามนะคะใครที่ดูไม่ทันก็ใช้ประกาจดบันทึกไปด้วยพร้อมเลยก็ได้นะคะก็จะมีรีวิวการใช้ทูบของแต่ละวัดนะคะตอนนี้ก็ดูตัวเลขไปด้วยแล้วก็ดูรีวิวของการจุดทูบ มีความแม่นยำค่ะเชื่อถือได้ผ่านวิธีการปลุกเสกมาแล้วนะคะทูบเป็นของแท้เลขคะทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ซ้ำกันนะคะตัวเลขที่ให้แต่ละวันก็จะแยกชุดคัดเด่นและก็ให้เลขเด่นประจำวันซึ่งก็มีอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะต่อไปเรามาดูวิธีการบูชาทูบนะคะของแต่ละอาจารย์ก็จะแตกต่างกันนะคะไม่เหมือนกัน เราก็ดูบทสวดที่ให้ไปนะคะใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาก็จะมีใบคาถาในการท่องของแต่ละทูบนะคะส่งไปให้ด้วยทุกครั้งนะคะก็ดูตัวเลขไปแล้วก็ดูรีวิวไปด้วยนะคะเพราะว่าแอดต้องทำให้ได้เวลาที่ YouTube กำหนดนะคะไม่งั้นวิดีโออาจจะไม่สมบูรณ์นะคะ ไม่สามารถลงได้นะคะจึงกฎกติกาก็มีค่อนข้างเยอะนะคะใครที่สนใจก็สมัครเข้ามาตามรายละเอียดที่ให้ไว้ห้องไลน์ที่เปิดอยู่ก็จะมีห้อง VIP นะคะ VIP จะให้ฮานอยทุกวันนะคะประกอบด้วยฮานอยปกติฮานอยพิเศษและก็ฮานอย VIP นะคะคือจะให้ทุกวันสิ้นสุด3 1ธันวาคม2,565 ส่วนอีกห้องหนึ่งคือห้องซปเปอร์ vip นะคะตัวน,นี้จะให้เลขฮานอยทุกวันประกอบด้วยฮานอยพิเศษปกติและ vip จะเป็นเลขรวมนะคะเลขรวม3หาน่อยแล้วก็จะเพิ่มในส่วนของเลขเราพัฒนาในวันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็หวยรัฐบาลนะคะวันที่1และ16ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยกันทุกวันแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ